สบายดีทุกทุกคนมิเฟอยากกินสมมัตม่วงบรเน้อส่วนนี่อยากหมักม่วงแห้งว่าวมานำา่ายไหล้มนี่จะผ้ามาเห็ดเจวประเดกเด้อทุกคนกินกับหมักม่วงของสมนี่นั่นแซ่บวิธีเห็ดเจวนี่มันเห็ดบ่ยากเลยหับประกันวัาแซ่บวัตถุดิบและเครื่องปรุงของเฮามีพักบัวหัวแดงซอยพักเทียมหมักเพสแป้งนวข่าขัว เอาขกข,อขวดดัวดำเด้อเจ้าน้ำตาลให้ใส่ปริมาณที่หลายกว่าเครื่องปรุงอื่นๆเด้อเจ้าขาดบบไดเมนประเดกเฮามาตำเจวเลยเด้อเจ้า,เ,จาเกียมขกสากมาใส่หมักเพชรลงกระเทียมแป้งนัวน้ำตาลแล้วให้ตำส่วนผสมทุกอย่างให้แหลกแล้เ,ลเขากันดี จากนั้นใส่น้ำประแดกปรุงสำเร็จหูบล่งตามด้วยเข้าขัวแล้วเอาบวงค้นส่วนผสมให้เขากันจนน้ำตาลละลายแล้วจึงคอยเอาหัวพักปัวแดงซ้อยล่งเจ้าของหมักหอมหัวแดงหลายก็เลยใสยล่ลหลมันจิงแซ แลล้วเด้อจะประแดกกินกับหมักม่วงได้กินหอมประแดดก,ก่อนน้ำลายไหลแล้วขอจกของซิมก่อนเด้อเจ้าโอ้เสบหลายขอไปกินก่อนเด้อเจ้าบ๊ายบาย